สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการเพาะหรือว่าวิธีการขยายนะครับแล้วก็เราจะทำการเลี้ยงนะครับในส่วนของแมลงเม่านะครับผมซึ่งเป็น แมลงที่จะออกในช่วง ก่อนฤดูฝนนะครับคือถ้ามันมีฝนตกนะครับในช่วงที่เป็นฤดูร้อนแบบนี้นะครับเนาะอาจจะตกต่อเนื่องกัน 4-5 วันช่วงนี้ที่เชียงใหม่ก็เริ่มออกมาแล้วนะครับเมื่อคืนก็ออกมาด่วนนะครับผมก็เลย หาวิธีเก็บนะครับผมในส่วนของการเก็บของผมที่ผมใช้อยู่ประจำเลยก็คือผมจะไม่ได้เก็บเอามาใส่ขวดเลยนะครับผมจะใช้วิธีการเอาทรายนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนเอาทรายไปใส่ในลังโฟมที่มันเป็นสีขาวแบบนี้นะครับลังโฟมที่เป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็เอาไปวางทิ้งไว้นะครับผมที่ใต้หลอดไฟเนาะตอนช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็พอแมงเม่ามันเข้ามาปุ๊บมันก็จะเข้ามาไต่นะครับส่วนหนึ่งก็จะบินออกไปแต่ว่าในส่วนของกล่องโฟมหรือว่าลังโฟมที่ผมใช้เนี่ยผมจะติดเทปใสนะครับไว้รอบๆแบบนี้นะครับ บางตัวเขาก็จะมีการสลัดปีกเนาะเพื่อที่จะผสมพันธุ์อะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะไต่ขึ้นมาเงี้ยมันก็จะไต่ออกไปไม่ได้นะครับเพื่อนก็จะตกอยู่ตรงนี้จากนั้นเขาก็จะเข้าไป ขุดรูแล้วก็ จะเข้าไปอยู่เป็นคู่ที่อยู่ข้างในตรงนี้เราก็จะแยกออกมานะครับแล้วก็เอาไปใส่ในหลอดนะครับผมในส่วนของการเลี้ยง ตัวแมลงเม่าต่อไปนะครับผม ในส่วนของการเลี้ยงนะครับตอนนี้ผม ก็มันเป็น เขาเรียกว่าช่วงเวลาด่วนนะครับเพราะว่าบางที่บางกรณีเราไม่มีหลอดทดลองนะครับที่จะเอามาเลี้ยงหรือว่าไม่มีสถานที่เลี้ยงหรือว่าไม่มีอุปกรณ์ที่จะเลี้ยงนะครับตอนนี้ที่ผม DIY มาก็จะมีอยู่2อันนะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้เลยตัวนี้เป็น หลอดกระบอกฉีดยานะครับเพื่อนกระบอกฉีดยาที่ผมทำงานประจำอยู่นะครับเนาะที่งาน ส่วนตัวอยู่เนี่ยก็จะมีกระบอกพวกนี้ค่อนข้างเยอะเราสามารถมา adapt DIY มาทำเป็นที่อยู่ชั่วคราวนะครับเพื่อที่จะดูการ เขาเรียกว่า วิวัฒนาการของเขานะครับเพื่อที่จะให้พ่อแม่พันธุ์ของเขามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไข่หลังจากนั้นเราถึงจะเอาไปเลี้ยงในสถานที่อีกสถานที่หนึ่งซึ่งจะเป็นพวก เขาเรียกว่ากล่องนะครับกล่องเลี้ยงหรือว่าจะเป็น ตู้เลี้ยงหรือว่าจะเป็นพวกอะคริลิกนะครับที่เอาไว้เลี้ยงแมลงทั่วไปตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองแต่ว่าผมได้ DIY ตรงนี้มานะครับวิธีการทำตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนอันนี้คือในกรณีที่ เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับไม่มีพวกหลอดแก้วแบบนี้นะครับเนาะสำเร็จรูปที่จะเอามาเลี้ยงนะครับเราก็สามารถทำเป็น ในส่วนของ อุปกรณ์ที่เราเหลือใช้นะครับของผม จะมีหลอดสลิงแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เอามา DIY นะครับโดยการตัดหัวนะครับผมที่จริงเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆผมก็ดึงออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดหัวเนาะตัดหัวตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะเป็น2ชิ้นเนาะ2ชิ้นตัดหัวออกก็จะได้1อันนี้1ชิ้นแล้วก็ฝั่งนี้1ชิ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาด้านหัวเนี่ยเข้ามาประกบกันเห็นไหมครับเพื่อนๆจะออกประมาณนี้พอประกบกันปุ๊บหัวตัดท้ายตัดปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีช่องนะครับในส่วนของการใช้งานตรงนี้อยู่2ท่อนะครับตรงปลายที่เราตัดด้านหนึ่งผมจะเอาจุกยางตรงนี้ที่เขาเอาไว้ปิดตรงนี้นะครับเอาไว้ปิดสำหรับกันนะครับกันไม่ให้น้ำที่เราเอาใส่ เพิ่มความชื้นให้กับพวกแมลงเนี่ยออกไปเนาะแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายผมก็เอาไว้แปะตรงนี้ด้านหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาสำลีนะครับแยงเข้าไปเนาะเพื่อที่จะเอาน้ำมาใส่ตรงนี้ซึ่งขั้นตอนพวกนี้เพื่อนๆก็จะทราบกันอยู่แล้วนะครับในส่วนของการเลี้ยงแมลงนะครับผมก็จะไม่ให้ไอตัวน้ำเนี่ยมันซึมออกมาด้านนอกของสำลีนะครับเอาแค่ความชื้นนิดเดียวพอนะครับในส่วนของตัวผู้กับตัวเมียหรือว่าพ่อแม่พันธุ์ของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับสุดท้ายแล้วพอเราเอาพ่อแม่พันธุ์ใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะเอาสำลีเข้าอุดตรงนี้อีกทีนึงนะครับเพื่อนๆก็เป็นการเสร็จสิ้นเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาไปพักไว้ในที่ที่มีความเย็นนะครับแล้วก็มืดนะครับเนาะอาจจะไม่ได้มืดสนิทนะครับแต่ขอให้ไว้ในที่ มีแสงน้อยนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ให้พ่อแม่พันธุ์ของเขาผสมแล้วก็จะมีไข่ออกมาหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีนึงว่าประสบความสำเร็จอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้คือการ DIY ในส่วนของอุปกรณ์ที่ ในกรณีที่เพื่อนๆ ต้องการใช้งานด่วนนะครับก็ลักษณะนี้เนาะ ก็ดูเป็นต้นแบบแล้วก็ลองเอาไป adapt DIY ดูนะครับผมอีกอันนึงนะครับที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว เดี๋ยวนะ จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ชุดแท้งที่ผมเหลือๆอยู่นะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับติดตั้งแท้งหมึกนะครับเพื่อนๆตัวนี้เราเหลืออยู่ก็สามารถเอามาทำเป็นลักษณะของที่อยู่นะครับของตัวแมลงได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองดูเนาะเพราะว่ามันจะมี จุกตรงนี้นะครับไว้ให้เราสามารถเอาพวกสำลีก็ได้นะครับหรือว่าเป็นพวก ไอตัว ที่อากาศสามารถ ลอดเข้าไปได้นะครับอันนี้ผมใช้ในส่วนของสกอตไบรท์นะครับที่เอาไว้ขัดหม้อเนาะ ตรงนี้ผมมองว่าเขามีความโปร่งค่อนข้างเยอะกว่าพวกสำลีนะครับอากาศเข้าได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าโอเคหรือเปล่านะครับจะสังเกตว่าชุดแท้งเองจะมีรูเข้าอยู่3รู1ก็คือรูตรงนี้รูใหญ่2ก็คือรูเล็กทางด้านนี้นะครับเป็นรูระบายอากาศแล้วก็3จะเป็นท่อหมึกตรงด้านหลังตรงนี้ไอ้ด้านหลังตรงนี้เราสามารถปิดได้หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เอาไปเป็นพวก ท่อระบายอากาศด้านหลังเนี่ยก็สามารถไป adapt นะครับลองดูได้นะครับเพื่อนๆส่วนด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ในส่วนของ ตัวความชื้นนะครับเพื่อนตัวนี้เนาะ ตัวความชื้นก็คือเดี๋ยวผมจะใส่น้ำเข้าไปนะครับใส่สำลีก่อนนะครับเพื่อนใส่สำลีก่อนแล้วก็ใส่น้ำ นะครับแล้วก็เดี๋ยวอัดเข้ามาแบบนี้ เนาะแล้วก็เอาใส่เข้าไปแบบนี้เพื่อให้อุณหภูมิข้างในแล้วก็ความชื้นข้างในเนี่ย มันจะพอดีนะครับผมจะไม่มีน้ำเข้าไปจะเอาแต่ความชื้นเข้าไป นะครับแล้วก็เอาพ่อแม่พันธุ์เข้าไปอยู่ข้างในนี้แล้วก็เอาไปวางในที่ที่มีความเย็นนะครับแล้วก็อาจจะมีความทึบแสงหน่อยนึงนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้อันนี้เป็นการทดลองอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆก็ลองเอาไป adapt ใช้งานดูนะครับผมในส่วนของอาหารถ้าอีกหน่อยนึงพ่อแม่เขามี มดนะครับชุดแรกเนี่ยเราก็สามารถเปิดตรงนี้แล้วก็ให้อาหารหย่อนเข้าไปได้นะครับผมแล้วก็ถ้าวิธีการ ที่จะ ขยายสมมุติว่ามันมีเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะเอาไปขยายไว้ในรังใหม่ที่เราสร้างใหม่เนี่ยเราก็สามารถเปิดจุกตรงนี้แล้วก็เอาไปวางได้เลยนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะออกไปอยู่ อีกที่หนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะโอเค อันนี้ก็คือในส่วนของ อุปกรณ์ DIY อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปจับตัวแมลงเม่าแล้วก็เอามาใส่ในนี้เองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองเขี่ยกันดูนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้ช้อนนะครับเพื่อนๆลองเขี่ยกันดูเนาะว่าจะมี ตัว แมลงเม่าที่เรา ไปเก็บไว้เมื่อคืนหรือเปล่านะครับอันนี้คือผมให้เขาไต่เข้ามาเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูก่อน ปกติเขาจะอยู่กันเป็นคู่ๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ว่ามีหรือเปล่านะครับ การที่เอาทรายเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเขาจะขุดได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่านะครับเพื่อนๆ โอ้ยังไม่เจอตัวเลยครับ ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ ยังไม่ได้ดูเลยครับตั้งแต่เมื่อคืน คือถ้าเราเอาใส่เข้าไปแล้วก็เอาใส่เข้าไปเป็นคู่นะครับเพื่อนๆยังไม่มีวี่แววเลยครับตอนนี้ ถ้าใส่แบบนี้ผมมีความมั่นใจว่า มันจะจับคู่กันได้โอเคเนาะแต่ถ้าเราไปจับตอนที่เขากำลังไต่หาคู่กันอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะ ไม่เข้าคู่กันดีนะครับแต่เนี่ยถ้ามันมุดมาอยู่เป็นคู่อานี่เจอละหนึ่ง โอ้เจอหลายตัว โอ้มันมาอยู่หลายตัวเลยครับเพื่อนไอตัวป่องๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเมียนะครับเพื่อนเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียเนาะ นะครับ นี่นะครับ เราจะเอาน้องเข้ามา เอาละเข้าไปแล้วหนึ่ง ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอามา นี่ คู่นี้อยู่ด้วยกันเดี๋ยว อันนี้ตัวผู้ ตัวเมียเขาจะท้องป่องๆหน่อยนะครับเพื่อนตัวผู้ก็จะ ตัวยาวๆหน่อย โอเค พอเขาเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนเราก็จะเอาสำลีเข้าปิดเนาะเพื่อให้เขาอยู่ตรงข้างในนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู วิวัฒนาการของเขานะครับ เอาละก็จะใช้สำลี นะครับในการปิด เอาละแค่นี้นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ นะครับผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละประมาณนี้เนาะ ก็จะมีความชื้นอยู่นะครับ ก็มีตรงนี้ นะครับแต่ถ้าวันหลังถ้า สัก 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่า1อาทิตย์เราก็จะมาดูครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะให้น้ำหวาน เนาะฉีดน้ำหวานเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ได้ละ1คู่ นะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะหาต่อไปนะครับ โอเค นี่นะครับเพื่อนๆนี่เจออีกหนึ่งคู่นะครับ โอ้3ตัวเลย ตัวนี้ เป็นตัวเมีย ส่วนใหญ่ตัวเมียเขาจะอ้วนนะครับเพื่อน เหมือนเขาสะสมไขมันแล้วก็ มันตัวอ้วนกว่าตัวผู้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ โอ้ เข้ามา ส่วนตัวผู้ก็จะตัวเล็กๆหน่อย นะครับ นี่ มีอีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ใส่ก่อน เดี๋ยวเราดูพฤติกรรมของเขาก่อนนะครับเพื่อนๆว่า พฤติกรรมของเขา จะไล่กันดีอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะ เข้าคู่กันดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ตัวผู้ เอามาเข้าคู่ตัวนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็ได้ตัวอย่างของแมลงเม่ามาส่วนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเก็บแล้วก็เอาไปใส่ใน ชั้นนะครับ ในส่วนของตัวอย่างนะครับที่ผมเก็บก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็โอเคนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้โอเคเลยนะครับผมก็จะมีตัวผู้กับตัวเมียเนาะที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บไว้นะครับแล้วก็น่าจะประมาณสัก1อาทิตย์เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับความคืบหน้านะครับว่าวิวัฒนาการในส่วนของ การเลี้ยงแมลงเม่านะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับในกระบอกแบบนี้นะครับว่าจะ สำเร็จหรือเปล่านะครับ ที่ผมจะเอาไปเก็บไว้นะครับผมก็ทำการ DIY อีกแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับที่เก็บของเขาเนาะ ที่เก็บของเขาจะเป็นตัวนี้เลยนี่นะครับเพื่อนๆผมใช้ท่อ PVC นะครับตัดเป็นท่อนแบบนี้มานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราก็จะเอาไปเสียบไว้ตรงในข้างในนี้เลยแล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ที่มีความชื้นนะครับแล้วก็ ที่มีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะเป็น ในส่วนของ สภาพอากาศนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมอาจจะมีแสง เข้านิดหน่อยนะครับเพื่อนเพื่อที่จะให้มันได้ประสบความสำเร็จเนาะด้านหลังผมก็จะใส่พวกฟิลเตอร์นะครับหรือว่าแผ่นกรองอย่างเงี้ยนะครับเอาไว้บังนะครับเอาไว้บังพวกแสงที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเปิดไว้ตรงนี้เนาะถ้า ผมเอาไปใส่แล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะเอาไว้เสียบไว้ นะครับเดี๋ยวนะ ไว้ก่อน นี่นะครับเราก็จะเอาไปเสียบไว้แบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะดูนะครับเราก็เอาออกมาดู แบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาไปเก็บไว้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จริงชุดนี้ผมตั้งใจว่าจะเอาไป ขยายแล้วก็เพาะพันธุ์แมงมันนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวถ้าตัวแมงมันออกมาเดี๋ยวผมก็จะมาทำตรงนี้อีกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวแมงมันเนี่ยเขาจะเดี๋ยวผมจะเอาใส่ในหลอดแก้วเนาะหลอดแก้วนี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เนาะก็จะเอาใส่ประมาณนี้ปุ๊บนี่ อย่างนี้เก็บง่ายนะครับเพื่อนๆนี่เก็บได้เยอะเลยถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มแล้วก็เรียงต่อขึ้นมานะครับเพื่อนๆนี่ แบบนี้ นะครับแล้วก็เอามาดูเป็นรอบเป็นรอบ ก็ถ้าลักษณะนี้เราก็ไม่ต้องใช้ตัวสติกเกอร์สีแดงนะครับเพื่อที่จะเอาปิดตรงนี้นะครับเราสามารถเสียบเข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ นี้เนาะถ้าเราต้องการที่จะเอามาดูก็ดึงมาดู นะครับแล้วก็เก็บไว้ปุ๊บนี่แบบนี้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ อีกชุดหนึ่งนะครับที่ผม DIY ตอนนี้พ่อแม่พันธุ์เขาเข้ามาอยู่ข้างในนี้เป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะ ดูหรูนิดนึง เพ<laughs> ราะว่ามันมี2ชั้นนะครับเพื่อนจะมีชั้นเล็กแล้วก็ชั้นใหญ่ นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูความคืบหน้าเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปวางตั้งทิ้งไว้นะครับในที่ที่มีแสงน้อยแล้วก็ที่มีความเย็นนิดนึงเหมือนกันนะครับแล้วก็ประมาณ1อาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้ากันเนาะอันนี้เป็นบางส่วนที่เราลองทดสอบกันดูนะครับเพื่อนๆในส่วนของชั้นวางตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถ นำไป adapt แล้วก็ DIY ได้นะครับเพื่อนๆ เนาะเอาไปเป็นแนวทางในการ ทำนะครับในส่วนของเพื่อนๆที่มีพวกท่อ PVC เยอะๆอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไปทำชั้นทำอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันก็โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ปิดท้ายนะครับข้างในมันก็จะดูมืดๆหน่อยในขณะเดียวกันอากาศก็จะถ่ายเทนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังได้ค่อนข้างโอเคนะครับอย่างนี้ผมถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆแบบนี้ผมก็ทำไว้ นะครับเอาไว้สำหรับในการขยายพ่อพันธุ์พ่อแม่เนาะก่อนที่จะเอาไปลงในตู้หรือว่า สถานที่เลี้ยงที่ขยายใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆใดที่ชื่นชอบนะครับในการทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับอ้วนปักเลย แบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นน้ำผสมน้ำตาลนิดนึงนะครับเพื่อนๆอันนี้ผม คิดและทำเองนะครับผสมน้ำตาลนิดนึง ครับผม เวลาเปลี่ยนก็ง่ายครับดึงออกมาแล้วก็ไปเปลี่ยนแล้วก็มาเสียบใหม่ แบบนี้เนาะ